ใครก็ได้ขี่รถชนมันที
มหาอุดไว้ก่อนโอ้โหไม่มีเหลืองเลย
โอ้ย
กูล่าตั้งนานที่ผายมึงให้กูผลตอบแทนกูแบบนี้เหรอเนี่ย
แต่เหลือเงินอะ
ถ้าควยถอกเลย
ไอ้แหวนอ่ะแหวนอ่ะใครเอาแหวนอ่ะ
แบรนด์อะไรอ่ะ
แหวนใครเอา
มีแหวนอยู่ครับมีแหวนอยู่
สีเขียวไม่เอาเอ้ยสีเขียว
ไอ้เจนน
ได้ให้ผมมา
โลกมาก
โอ้ให้ดูด้วย
เออ ถ้าจะล่ากันบ่อยๆลองคุยกับ หลายๆกิลเนจีไหมครับให้มาช่วยกัน หรือไม่ก็จับพันกันเลยให้จบ แต่ละกิลเข้ามาแล้วนะเนี่ยทั้ง EX ทั้ง SG เนี่ย
โยมชุดหมัดเหรอ
เฟซไม่เด้งวะ
quest นี่ ของวุฒิยังเด้งเลย quest อะ
เฟซนี่
ภารกิจครูฟินิกซ์ส่งอะไรไม่รู้
แขนกลเนี่ยกำจัด เด้ง